ขอบคุณมากนะครับคุณไอซ์ที่ไว้ใจให้ตั้มได้ดูแลรถใหม่คันนี้ ขับรถปลอดภัยมีน้ำใจมีวินัยไม่เร็วไม่เสี่ยงเลี่ยงลดอุบัติเหตุครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เชิญครับ
ขับรถทำไมต้องแช่ขวาด้วยเนี่ย ซ้ายก็มีทำไมไม่หลบคนกำลังรีบอยู่อะไรวะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหขับรถอะไรวะเนี่ยทำไมขับอย่างเงี้ยซ้ายอ่ะ ขวางถนน
เอามันเลยดีไหมครับ
เอ้าเฮ้ยพี่มาได้ไงเนี่ย
เอามันเลยผมว่าเอามันเลยดีกว่าครับ
ต้องเอาแล้วต้องโดนอย่างเงี้ย
ใจเย็นๆครับคุณไอซ์คำว่าเอาไม่ใช่หมายถึงเปิดไปมีเรื่องครับ
อ๋อ
เอาเนี่ยหมายถึงเร่งแซงไปเลยดีกว่าครับ เพราะเครื่องยนต์ใหม่ใน Revo จี ดี Super Power ที่ใช้เทคโนโลยีหัวฉีดอัจฉริยะ ไอ เอ อาร์ ที ที่มีการควบคุมการฉีดจ่ายน้ำมัน พร้อมเคลือบสารไดมอนด์ไลท์ที่แหวนรองลูกสูบ เพื่อลดการเสียดทาน และเพิ่มขนาดเทอร์โบให้ใหญ่ขึ้น ส่งผลให้ได้แรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิดสูงถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร ทำให้เครื่องยนต์ตอบสนองเร็ว แรงต่อเนื่อง ประหยัดน้ำมัน ลดมลพิษ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
นั้นเราแซงกันไปเลยไหมครับ
ยังครับคุณไอซ์ยังไม่หมดครับ รถ Revo ยังมาพร้อมเทคโนโลยี Toyota Safety Sense ในรุ่น Rocco Double Cab ด้วยนะครับ ซึ่ง Toyota Safety Sense ประกอบด้วย หนึ่ง Pre-Collision System ระบบเตือนก่อนการชน เมื่อระบบตรวจพบว่ามีรถคันข้างหน้าและรถเรายังไม่ทำการชะลอหรือการเบรก ระบบจะทำการเตือนด้วยเสียง และจะทำการเบรกให้เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ สอง Lane Departure Alert ระบบเตือนออกนอกเลน ซึ่งจะช่วยลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุจากที่คนขับมีอาการหลับใน เพราะระบบจะมีการเตือนด้วยเสียง และช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนครับ สาม Dynamic Radar Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วคงที่แบบรักษาระยะห่าง โดยเมื่อตั้งค่า ระบบจะทำการควบคุมความเร็วรถโดยอัตโนมัติ และเมื่อรถคันข้างหน้าชะลอความเร็วลง รถของเราก็จะลดความเร็วลงให้อัตโนมัติเช่นเดียวกัน และเมื่อระบบตรวจไม่พบรถคันข้างหน้าแล้ว ระบบก็จะเพิ่มความเร็วขึ้นอัตโนมัติ
ยังยังอีก
ยังไม่หมดหรอครับ
ยังไม่ลงจากรถกูอีกเหรอ
ผมขอโทษครับคุณไอซ์ผมไปแล้วครับ ผมไปแล้วครับ
กูจะกลับบ้านแล้วเนี่ย หุย โหเกือบไปแล้ว โหถ้าไม่เห็นนะ เละ เฮ้ยพี่มาได้ไงเนี่ย
ไม่ต้องกังวลหรอกครับคุณไอซ์ช่วงล่างใหม่ใน Revo Superflex Suspension ไม่ว่าทางแบบไหนก็ไปได้อย่างสบายครับ ที่มีการปรับจูนโช้คอัพเพื่อให้เหมาะกับสภาพถนน และเปลี่ยนวัสดุของแหนบใหม่เป็นแบบ High Tensile Steel ที่มีความยืดหยุ่นเพื่อลดความแข็งกระด้าง แต่ยังสามารถบรรทุกน้ำหนักได้เท่าเดิมทำให้การขับขี่และโดยสารมีความสบาย นิ่ง นุ่ม และหนึบ ให้ความรู้สึกเช่นเดียวกับรถ เอส ยู วี ระดับหรูครับ
เฮ้ยสุดยอด นิ่มจริงๆ อ้าวเฮ้ย ไปไหนแล้วอะ เดี๋ยวแกมาแน่แกมาแน่
มาแล้วจ้า สวัสดีครับคุณไอซ์รถเสียเหรอครับ
ครับ
คุณไอซ์ไม่ต้องกังวลนะครับ เนื่องจากว่ารถคันนี้เรามีการรับประกันให้ถึง ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนครับ นอกจากนี้คุณไอซ์ไม่ต้องยุ่งยากในการค้นหาเบอร์ศูนย์บริการ เพราะเรามีแอปพลิเคชัน T-Connect ที่อยู่ในมือถือ เพียงคุณไอซ์เข้าสู่ฟังก์ชัน เอส โอ เอส ก็จะสามารถประสานงานกับศูนย์บริการ Support Call Center ให้แล้วครับ และยังมีฟังก์ชันอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์อีกนะครับ เอ๊ะแต่รถใหม่ไม่น่าเสียนะครับคุณไอซ์เดี๋ยวยังไงตั้มขออนุญาตตรวจเช็คก่อนนะครับผม
ได้ครับเชิญครับ
อ๋อ ผมรู้แล้วครับคุณไอซ์น้ำมันหมดนี่เองครับ
โด
และนี่เป็นเพียงบางส่วนของข้อมูล New Hilux Revo สองพันยี่สิบ ที่เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อไม่นานมานี้ และเชิญลูกค้าสัมผัสตัวจริงได้แล้วที่โชว์รูมโตโยต้าเพิร์ลทั้ง สาม สาขาครับ